วิธีการใส่โค้ดอั่งเปารับ Wallet ฟรีนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา หลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าหน้าหลัก เสร็จแล้วให้มารูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอในหน้านี้ให้เรากดที่คำว่าค้นหาที่เป็นแว่นขยายข้างบนตรงนี้ได้เลย ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ID Line นะคะ ID ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราค้นหาเจอเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนหรือสามารถกดแชทได้เลย ส่วนการรับนะคะ ให้เราดูคลิปให้จบ ถ้าคุณไม่ดูคลิปหรือดูคลิปไม่จบ คุณจะไม่รู้ว่าโค้ดอั่งเปาในวันนั้นคืออะไร แล้วเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้คืออะไร ส่วนใครที่เข้ามาแล้วคือไม่พูดพร่ำทำเพลงดูคลิปไม่จบ แล้วก็ทักสวัสดีหรือกดสติกเกอร์มา อย่างนี้ ระบบจะส่งข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบ โค้ดอั่งเปาได้ เวลาได้ เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่โค้ดอั่งเปาเสร็จกดส่ง เดี๋ยวระบบจะส่งลิงก์อั่งเปาแบบนี้มาให้ นี่นะคะ อันนี้คือลิงก์อั่งเปาประจำวัน ส่วนการรับนะคะ ถ้าเรากดที่ลิงก์ไปแล้ว ถ้าใครยังรับไม่เป็น รายละเอียดด้านข้างมีเขียนบอกไว้แล้วนะคะว่า วิธีการรับหลังจากที่เราได้ลิงก์อั่งเปาคืออะไร 1 2 3 4 ดูตามนี้แล้วก็สามารถกดรับได้เลย ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันรอในคลิปหน้าละกันนะคะ